นี่คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับตรงแยกบางกะปินะครับตอนนี้มีความคืบหน้าไปเยอะมากเลยนะครับ ที่เราเห็นข้างหน้าก็จะเป็นชั้นล่างก็จะเป็นสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับและด้านบนก็เป็นแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ฝั่งนี้ก็ตรงหน้าเดอะมอลล์เป๊ะๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมี3โครงการนะครับเราจะเห็นที่เป็น ตุ่มด้านล่างนั้นก็เป็นสกายวอล์กนะฮะ ตรงกลางก็สะพานข้ามแยกข้างบนรถไฟฟ้า นั่นนะครับสกายวอล์กมาจากไหนแล้วมาจากสถานีลำสาลีนู่นแหละครับมาตามถนนศรีนครินทร์แล้วก็เลี้ยวเข้าลาดพร้าวตรง ตลาดนะฮะแล้วก็มาถึงหน้าเดอะมอลล์นะครับเพื่อไปเชื่อมกับท่าเรือคลองแสนแสบนะครับที่เดินผ่านเดอะมอลล์เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นสกายวอล์กกทมทำนะครับตรงกลาง สะพานข้ามแยกส่วนนี้รถไฟฟ้ารับผิดชอบนะครับทำไปส่วนเลยตลาดบางกะปิไปถึงนิด้าก็กทมทำนะครับ ข้างบนก็เป็นของรถไฟฟ้านั่นเอง อุโมงค์เนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางเดินเชื่อมระหว่างเดอะมอลล์ไป น้อมจิตนะฮะ เราจะเห็นมากมายเลยนะสถานใช้ชีวิต ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย